สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นสถาบันกวดวิชาเตรียมทหาร cadet centre นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับครอบครัว ชัยยอดพรมนะคะ กับ นักเรียนเตรียมทหารศรนรินทร์ชัยยอดพรมนะคะ นักเรียนเตรียมทหารที่ได้ที่ 1 ของเหล่าทลปีพุทธศักราช 2554 นะคะ แล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ แล้วอันนี้เป็นน้องค่ะคำถามแรกค่ะก็รู้สึกอย่างไรบ้างกับวันนี้ของลูกชายที่มีวันนี้ค่ะ
ดีใจ
มองกล้องเลยค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
คุณพ่อล่ะคะ
ภูมิใจมากครับดีใจมากสำหรับ น้องนะ
ที่สองเลยเนาะก็เคย ก่อนที่จะมาเป็นอย่างเงี้ย เคยวางแผนอะไรให้น้องไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะแบบหมายถึงจะให้น้องเป็นอะไรก่อนหน้านี้หรือว่ามีการวางแผนยังไงบ้าง
อ๋อ มีค่ะมี ตอนแรกน้องก็อยากเป็นหมอ นะคะ ตอนแรกน้องอยากเป็นหมอ ก็แต่แม่อยากให้เข้าเตรียมทหาร <laughs> เพราะว่าจริงๆอะเตรียมทหารเป็นความใฝ่ฝันของแม่สมัยเด็กๆอะเนาะแม่ชอบเด็กในเครื่องแบบ <laughs> ชอบคนที่อยู่ในเครื่องแบบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ ก็จริงๆน้องอยากเป็นหมอคราวนี้ก็เลยไปติดต่อให้ครูโชคเข้ามาสอนน่ะ
อืม
คราวนี้ก็แอบบอกครูโชคว่าอยากจะให้น้องอะเข้าเตรียมทหารแต่น้องแอบบอกครูบอกให้สอนเข้ามหิดล
วินมหิดล
<laughs> เข้ามหิดลแอบให้ครูสอนเข้ามหิดล ค่ะ
คือ
แอบบอกตลอดแต่จริงๆจริงๆก็วางแผนไว้ตั้งแต่ นานแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เพิ่งเตรียมแต่จริงๆอ่ะมันเป็นการวางแผนมานานแล้วอะค่ะสำหรับตรงนี้ แล้วพอม.1
แล้ว
ม.2ก็ วางมาเรื่อยๆค่ะ
<laughs> คือคุณแม่เนี่ยเริ่มจริงๆเริ่มตั้งแต่ป .6 เลยป่ะครับ
ป .6 ใช่ค่ะตั้งแต่ป.6 แล้วค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้ถ้ามีคำถามนี้ก็คือ คุณแม่วางแผนให้น้องเป็นเตรียมทหารแต่น้องอยากจะเป็นหมอ
จะเป็นหมอ
มากระซิบครูให้สอนสอบมหิดล
อือฮึ
ใช่
คราวนี้ต้องถามน้องเพิ่มนิดนึง มีอะไรดลจิตดลใจให้เปลี่ยนจากมหิดล มาเป็นเตรียมทหาร
เออ
ก็ ทั้งสองแบบมันก็มีการดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกัน แต่ การที่มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารกับการไปเป็นหมอมัน บุคคลภายนอกที่มองมามันต่างกัน คนที่มองมาใน เครื่องแบบของนักเรียนเตรียมทหาร จะมอง ด้วยความชื่นชมมากกว่า ที่มอง ในสายตาของคนภายนอกครับ แล้วก็ ยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ครับ
แล้วตอนนี้ ยังคิดว่าตัวเองเลือกถูกทางถูกต้องแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่เข้าไปมา กี่เดือนละ2-3 เดือน
ไม่ถึง2 เดือนใช่
ครับ
3 เดือน
ครับ ครับ
คิดว่าถูก
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทาง
คุณแม่ว่ามาถูกทาง <laughs> ที่ถูก
<laughs> เข้าไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้ว
ความรู้สึก อยากจะ ศึกษาให้ได้ความรู้มากๆเพื่อ ที่ อนาคต ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ครับ
อืมอ๋อวางแผนไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
น้องเขาจะไปต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าตั้งใจอย่างนี้ผมว่าได้ไปแน่ <laughs> ขอให้มีความตั้งใจอย่างนี้ตลอดครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ หลังจากที่น้องตัดสินใจที่จะเป็นเตรียมทหารแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็
ค่ะ
มุ่งมั่นปั้นจะให้เป็นเตรียมทหารแน่นอนโดยการมีการเตรียมตัวยังไงให้น้องมั่งก่อนที่จะตั้งใจสอบเตรียมทหาร
ใช่ใช่ ค่ะก็ด้านการเรียนก็ คุณแม่เป็นคน ว่าต้องเรียนวิชาอะไรบ้างเขาเน้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะคุณแม่ก็จะเป็นคนเตรียมแต่ด้านทางด้านร่างกายคุณพ่อก็จะเป็นคนเตรียม
อืม
แล้วก็ไปรับไปส่งก็คือให้พ่อไปรับไปส่ง ค่ะ
แล้วก็
เตรียม ด้านร่างกายก็เตรียม
อันนี้ก็เตรียมพร้อมทางด้านร่างกายกับวิชาการเรียบร้อยคราวนี้วันที่น้องจะไปสอบเลย
ค่ะ ใช่เรียบร้อย
มีการให้กำลังใจกับน้องยังไงก่อนที่พรุ่งนี้จะไปสอบ
ก็ให้น้องทำให้ดีที่สุดนะคะไม่ต้องกังวลนะคะคิดว่าคือถ้าเกิดเราเรียนมาแล้วอะทำให้ดีที่สุดทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
ค่ะคุณพ่อน่าจะบอกลูกนิดนึงเนาะก่อนไปสอบต้องมีกันนิดนึงอุตส่าห์ปั้นร่างกายมาตั้งนาน
อ๋อ ก็คือ ดูแล้วเขาจะ คล้ายๆว่า จะกังวลในเรื่องว่ากลัวว่าจะไม่พร้อมแต่ที่จริงเนี่ย
อืม
เราอะเตรียมพร้อมร่างกายเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ใช่
อืม
เรื่อยๆเพราะเราไม่ได้เร่งรัดอะไรมาก
สะสม
เพราะว่าค่อยๆค่อยๆเตรียมร่างกายเตรียมไปเป็น ลักษณะว่าค่อยๆเตรียม
ใช่
แต่จะใช้ระยะเวลานานๆจนเขาไม่รู้ตัวที่จริงเขาเป็นคนที่แข็งแรง
เขาสะสม
ใช่คนที่สะสมจริงเขาไม่รู้ตัวว่าเขาแข็งแรงหรอกเพียงแต่เขาคิดว่าเขา
ค่ะ
คือเขาไม่ใช่นักกีฬาโดยตรง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ค่อยๆสะสมเกี่ยวกับเรื่องไอ้เรื่องพละหรือเรื่องร่างกายไว้
ได้ข่าวว่าเช้าเช้านี่คุณพ่อพาวิ่งตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกวัน
อืม <laughs> ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกเช้า
เป็น
คุณพ่อแข็งแรง
นานไหมครับเป็นปีเลยไหมครับเป็นหลายเดือน
นานค่ะ นานค่ะ
หลายเดือนครับหลายเดือน
อืม
เพราะว่าต้อง
พูดว่าเป็นปีก็ได้นะคะคุณชู
เออเพราะตอนนั้นผมเคยไปสอนก็เห็นได้ข่าวเช้าเช้ายังตื่นมาวิ่ง
เช้าเช้าทั้งเช้าทั้งเย็นถ้ามีเวลานะคะค่ะ
ครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับเพื่อจะให้แบบ
เตรียมร่างกายให้พร้อม
อืม
เพื่อให้เป็นประจำหรือว่าติดต่อกัน
ค่ะ
จะดีกว่าที่จะมาหักโหมหรือว่าเร่งรัดภายหลัง
อืม อืมครับ
วางแผนไว้เป็นอย่างนี้
ดีครับ
ก็การวางแผนก็ประสบความสำเร็จ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็
อยากจะให้พูดอะไรเกี่ยวกับสถาบัน cadet Center
นิดนึง
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างครับที่ได้ฝากน้องโจไว้กับที่นี่
ค่ะ
คิดว่า
โจบอกว่าได้นอนอย่างเต็มที่
<laughs>
คือมั่นใจครับแต่คือมั่นใจในคุณครูแล้วก็ทีมงานครับก็มั่นใจถึงได้
อืม
ก็ คือด้วยความที่เรามองแล้วว่า คุณครูก็มีเกี่ยวกับเรื่องด้านความรู้แล้วก็
วิชาการ
เรื่อง ทั้งวิชาการแล้วก็เรื่องพละหรืออะไรหรือว่าด้านภาค พละหรือว่า
พร้อมค่ะ
ก็
เรื่องพร้อมค่ะ
พร้อมและอยู่ใกล้ด้วยครับลักษณะว่าอยู่
อืม อืม
ที่สำคัญคือใกล้บ้าน
ใกล้ ใกล้กับ หนึ่งใกล้บ้านใกล้การศึกษาแล้วก็ใกล้ที่
มั่นใจ
ออกกำลังกายอืม
ใกล้สถานที่ออกกำลังกายด้วยทุกอย่างพร้อม
พร้อมค่ะ
ไปมาสะดวกนะครับทุกอย่างไม่ถึงว่าเป็น
ครับ
สิ่งแวดล้อมทั่วไปแบบสมบูรณ์ก็เลยมั่นใจครับ
มั่นใจ
อืม
แต่ผลที่ออกมาได้ก็
พอใจ
โอเคครับ
มั่นใจมั่นใจ
<laughs> โอเค
พอใจ
แล้วน้องโจเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้เรียนกวดวิชากับสถาบัน cadet centre ไป
ก็ มีความมั่นใจใน ข้อสอบมากขึ้นครับ
อืม
มีความพร้อมทางด้านร่างกายมากขึ้น แล้วก็ มีการ ตัดสินใจที่จะ เลือกทำข้อสอบชนิดข้อสอบมากขึ้น
อืม
เพราะว่าต้องทำแข่งขันกับเวลาครับ ถ้าเราไม่พร้อมที่จะไปสอบ
อืม
ก็ เราก็ ไม่สามารถจะทำข้อสอบนั้นๆได้ครับ
อืม
ต้องมีความพร้อมครับ
ค่ะต้องพร้อม
ครับ
ค่ะก็ ความสำเร็จก็ประสบไปแล้ว เต็ม99.99%
ค่ะ
ก็คราวนี้ก็เป็นคำถามสุดท้ายเนาะก็คือวันนี้น้องประสบความสำเร็จแล้วมาซึ่งเกียรติยศหน้าที่แล้วก็ความภาคภูมิใจของพ่อแม่อันสูงสุดเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะใช่
อ่ะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่กล่าวแบบ เขาเรียกว่ากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในวันข้างหน้าต่อๆไป
ค่ะก็อยากให้น้องตั้งใจนะคะแล้วก็สู้ พยายาม ขยัน ค่ะ <laughs> เพราะว่าคนเก่งเก่งกว่าเรามีเยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเก่งคนเดียวคนที่เก่งกว่าเราก็มีเพราะว่าคนที่จะก้าวเข้าไปที่โรงเรียนเตรียมทหารได้เนี่ยก็เรียกว่าระดับหัวกะทิของประเทศ กว่าจะเข้ามาถึงระดับนี้ได้ต้องขยันนะคะ
สำหรับในตัวพ่อก็ภูมิใจในตัวลูกชายมากนะครับ ในภูมิใจในตัวลูกชายมากนะครับเพราะว่า คุณพ่อเองก็ อาชีพรับราชการทหารนะครับก็เลย เป็นลักษณะว่าเป็นอาชีพที่รักอยู่แล้ว ด้วย มาสานต่อด้วย ลูกชายมาสานต่อก็ถือว่า แล้วเห็นเล็งเห็นอนาคตที่ดีครับและดีมากด้วย ไม่ ก็อยากจะให้น้องเขานะครับมีความมุมานะครับตั้งใจสิ่งที่เขา ใฝ่ฝันนะครับซึ่งถ้าเราทำดีที่สุดแล้วไอ อนาคตภายภาคหน้า นะครับจะไปถึงขั้นไหนหรือว่าเจริญเติบโตในหน้าที่ราชการถึงขั้นไหนก็อยู่ที่ความมุ่งมั่นของเรานะครับส่วน เรื่องโชควาสนาอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเรามีความตั้งใจจริง ครับ
อืม
สุดท้ายจริงๆครับเกี่ยวกับว่า มีอะไรฝากถึงผู้ปกครองคนอื่นๆที่เขาอยากจะแบบอยากให้ลูกเขาสอบติดอย่างเงี้ย
ใช่ เพื่อที่จะเตรียมตัวใน
จะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
ครับ
ครับตอนนี้การแข่งขันเยอะมากนะครับการแข่งขันหมายถึงว่าทุกปีจะมีจำนวนนักเรียนนะครับปีละประมาณเกือบ
ค่ะ
30,000 คนนะครับเพื่อจะเข้ามาโรงเรียนซึ่งตอนนี้กำลังคนได้ลดลงมาจำนวนมากแล้วเพราะฉะนั้นการสอบเข้า ที่เขาจะเข้ามาโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยก็จะยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นจะฝาก ถึงผู้ปกครองท่านอื่นๆนะครับที่ต้องการหรือว่าอยากจะให้ น้องๆหรือว่าบุตรหลานจะมาศึกษาเรียนในโรงเรียนนี้ครับก็โดยผ่านทาง cadet centre ของเราโดยทางของครูโชคและครูเอและทีมงานก็ อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่านะครับ ก็ นะครับให้มั่นใจครับในสถาบันนี้นะครับให้มั่นใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ถ้าเราเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับทั้งร่างกายและวิชาการก็ จะมีความสำเร็จไปเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ายิ่งได้มาเตรียมตัวแบบเต็มที่แล้ว ผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็ น่าจะมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับทุกคน นะครับก็ขอให้พรนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่จะ นำบุตรหลานมานะครับที่จะเข้ามาในการ เรียนตามคอร์สต่างๆที่มีอยู่นะครับก็ขอให้พรให้ได้เข้ามาศึกษาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารได้ก็ขอให้พรทุกคนครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อคุณแม่ที่ไว้วางใจสถาบันแล้วก็ขอบคุณน้องโจที่ทำให้ ก็เรียกว่าที่ทำชื่อเสียงให้กับสถาบันด้วยขอบคุณมากๆทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องโจขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>